ก็จะได้พยายามบุญเลย
ณ สถานีแก่งคอย เป็นหม่องชุมนุมของคนรถล่ะครับ ใต้ฮ่มแคนี่ จักคักบ่คัก ชุมนุมหลายจนบริษัทเอาไปกักโต 14 มื้อแล้วไปหม่องนี้ ก่อนอื่นมาพ้อช่างตัดผมเลย
โอ้ นำมันนั่นเจ้าจังได้
โอ้ย เวลามันเรียมไล่เนี่ยมันนำเนาะ จับฟาดเข้าไปนะ แต่ว่าไปตัดให้มันลำเลียมไล่ยังก็เราก็ได้
เว้าคักแท้ลูกพี่
ว่าได้เล่มเลยเลย
เออ
สิไปเล็มให้มันได้หยัง มันทั้งทายทั้งนั่นแหม
เออ ก็ตามแต่ความคิดของเรา
เอา พวกกูกับคนไป
ว่ามันขางัวเอารอดเว้ย ตัดผมก็ได้ สามสี่คนรุมบ่รอดเว้ย ช่างน้อยช่างใหญ่เนาะ ผู้จ่มก็จ่มเด้อ จักมาแต่ไสมาเมืองจ่มซะได้บ่เนี่ย
เออ ส่งคือ
เออ สวัสดีครับ เจอกับไอ้ช่องหม่างรักหมู่คือเก่าครับ มื้อนี้เที่ยวนี้ลงมาฮอดแก่งคอยพอดี กะว่าสิมาเปลี่ยนยางครับ มาเบิ่งวิธีการว่าสิเปลี่ยนยางเพิ่นใช้ระบบแบบใด มาตรการแบบใด บริษัทเพิ่นจั่งค่อยนั่น มาฮอดก็มาเปลี่ยนหลังคาใหม่ครับเนี่ย เฮาก็เปลี่ยนใหม่ บ่ฮู้ว่าช่างเฮ็ดจั่งใด ตัดแต่ผมดำ ผมขาวจ่งไว้แหม โอ้ แต่ก็โชคดีอยู่ ได้ของฝากจากลูกชาย นี่บ่ได้โฆษณาเด้นี่ ฟิล์มติดรถ ลูกชายเอามาฝาก ว่าย้านพ่อฮ้อนติ เลยเอามาฝาก ว่าสิติด บ่รู้ว่าสิติดจั่งใดเด้นี่ ติดบ่เป็นเด้นี่ ข้างทางนี่ครับ ข้างทางหลังนี่ ครับ มาเบิ่งกันบาดนี้ มาชมคลิปต่อไปกัน ว่ามีหยังแหน่สินำเสนอมานี่ ครับผม คนเก่าที่สุดในบริษัทเลย เก่าที่สุดในเอกรัฐเลย มาเบิ่งยางต่อครับบาดนี้ ลอกจนปวดแอว ลอกเบอร์ยางอะนะ คิดยากขนาดลอกเบอร์ยาง ก็ย้อนคนรถล่ะสอนเขาแนวหมู่นี่ เขาจั่งค่อยให้ลอก แต่เก่าก็บ่มีการได้ลอกเด้ ทำอะไรพ่อใหญ่น้อง ครับ หลังจากส่งเบอร์ออกเบอร์ยางเรียบร้อย ได้รับการอนุมัติ ว่าสิได้จักเส้น เฮากะมาไปถอดหางอยู่โรงปูนพุ้นละ อยู่ร้านเครดิตในโรงปูนพุ้นละครับ เดินทางต่อครับ พุ้นละ มุ่งหน้าถนนมิตรภาพพุ้นละ เพราะว่ามันติดถนนมิตรภาพเด้ เฮ็ดจั่งใด <laughs> ครับ เลี้ยวซ้ายเข้ามาสะพานแดงนี่ล่ะ ข้ามสะพานทางรถไฟ ก็สิเข้าไปในโรงปูนพุ้นละ บ่ได้มาหลายที่ดีดักแล้ว บรรยากาศก็ยังเงียบเหงาคือเก่า เพราะว่ายุคโควิด เฮาก็สิเอาหางไอ้ตัวนี้ครับ ตัวผมลากนี่ไปถอดไว้ร้านปะยาง ให้เขาเจ้าถอดยางที่สิเปลี่ยนออกให้ แล้วเฮาก็มาลากเอาหางคันที่เพิ่นอนุมัติให้เบอร์ยางไปสลับใส่กันอยู่พุ้นละ มากันไปครับ สำหรับถนนเส้นที่กำลังแล่นอยู่นี่เป็นถนนส่วนบุคคล เป็นของโรงปูนแก่งคอยครับ เพิ่นห้ามรถหมู่ผมนี่แล่นเกิน 45 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเด้ ถ้าแล่นเกินนั้นนี่ GPS ฮ้องเลย ดีบ่ดีอาจถูกปรับก็ได้ครับ ปรับบ่น้อยเด้ 5,000 พุ้นเด้ บ่ธรรมดาเด้ มิฉะนั้นแล้วเฮาก็แล่นค่อยไป ทำตามกฎ งดแหกคอก ว่าซั่น ช่วงนี้ก็เห็นใจเพื่อนๆ หลายคนครับ งานบ่ค่อยมีมาอยู่นี่ บางคนก็รอ 2-3 มื้อ มื้อที่ 4 ค่อยได้ เงียบเหงา ยุคโควิดนี่เงียบเหงา ต้องทำใจครับ แต่ว่าเข้าไปในโรงปูนก็ติดคิวเด้บัดนี้ สงสัยเรือเข้า เรือเข้านี่ก็บ่ได้แล่นทั้งหมดดอก เขาก็สิมีโควตาให้ แต่ละบริษัทบ่ท่อกันครับ เข้ามาในโรงปูนนี่ โอ้ บรรยากาศร่มรื่นครับ เพิ่นปลูกต้นไม้ต้นไม้ น่าอยู่ครับ แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงก็บ่มีหยังดอก ผมวิ่งเข้าออกอยู่นี่ เมื่อก่อนก็แล่นอยู่นี่ประจำ 10 กว่าปีแล้ว บรรยากาศก็ยังคือเก่าล่ะครับ บ่โดนก็สิฮอดโรงปูนแล้วก็หม่องร้านปะยาง ร้านเครดิตแหละครับ ต้องเอาหางเจ้าของมาถอดไว้ แล้วไปเอาหางอีกคันหนึ่งมาสลับยางกันครับ ตอนนี้กำลังสิมาถอดมาต่อหาง เปลี่ยนยางเรียบร้อยเด้นี่ แต่ว่าบ่ได้ครบหกเส้นดอก เพราะว่ามันมีแค่นี้ ก็สิวิ่งไปก่อน ต่อไปก็สิพุ้นแหล้ว อาจจะได้ไปแล่นระนองครับ แปรไร่ พอดีมาร้านยางก็ได้โอกาสมาหาโจรแล้ว เช็คลมยาง เช็คความพร้อมของรถแล้ว หาได้แล่นลงใต้เนาะ ล่องใต้บ่ บ่ได้เช็คลมยางหลายเดือนอยู่เด้ ผมว่าอยู่แล่นอยู่พุ้น ก็เช็คแหน่บ่เช็คแหน่นะ ยางอะไหล่ก็ต้องมีครับ มีไว้ เพราะว่าแก้ฉุกเฉินได้หลายเติบ หาที่จอดกินข้าวสักแป๊บ ได้ที่จอดดีแล้ว ไปหากินข้าวกันเฮา ก็สิไปถ่างานอยู่ออฟฟิศพุ้นล่ะครับ หลังจากกินข้าวกินน้ำเรียบร้อย เฮาก็แล่นมาทางหลังโรงปูนนี่ล่ะ ทางแก่งคอยล่ะ มาเบิ่งรถไฟจักแป๊บหนึ่งก่อน <laughs> ทางเส้นนี้ก็ไปเชื่อมกับถนนมิตรภาพครับ ออกมิตรภาพแล้วก็สิวนไปสู่ออฟฟิศคือเก่าล่ะครับ กำลังสร้าง บ่ได้มาโดนแล้ว กำลังสร้าง กำลังขยายทางครับ แปลกหูแปลกตาไปเยอะเลย บรรยากาศ อันนี้เป็นยามบ่ายๆ ครับนี่ บ่แม่นยามค่ำ แต่ว่าก็แดดร่มลมตกแล้วล่ะ ครับ มุ่งหน้าสู่ถนนมิตรภาพพุ้นล่ะ ในที่สุดเราก็มาถึงถนนมิตรภาพ โอ้ โดนๆ มาเทื่อก็แปลกหูแปลกตาอยู่เด้ครับ แล่นแต่อยู่ชายแดนเนาะ รถบ่ติดเนาะ มาพ้อรถหลายๆ ก็อยากตื่นแหน่อยู่เด้แบบนี้ โอ้ย ตอนมาก็อาศัยแล่นยามคืนเอาแล้วครับ ย้านรถเนาะ จักหน่อยก็ปรับตัวได้ดอกว่า มาแล่นอยู่นี่ก็ได้ หม่องนี้ก็สิเป็นทางหลวงทับกวางครับ ขวามือนี่ ทางหน้าก็สิเป็นสะพานแดง แล่นเข้าโรงปูนล่ะ ออฟฟิศของเฮาก็อยู่ติดกับสะพานแดงล่ะครับ บ่โดนก็ฮอด ถนนเส้นนี้ก็สิเกิดอุบัติเหตุดู๋ๆ เด้ หม่องกลับรถหม่องทางหลวงน่ะ เกิดประจำเลย เขาห้ามรถ หมู่ผมกลับหม่องนี้ก็แล้วกันล่ะ หม่อง ปตท. นี่ห้ามกลับ แล้วมันเป็นการตัดหน้ารถมาทางตรง เพิ่นเลยบ่ให้กลับ แต่ว่าก็มีผู้มึนกลับคือเก่า ผมผู้หนึ่งล่ะมึนน่ะ <laughs> ครับผม พ้อทางแยกเข้าออฟฟิศแล้วล่ะ สิเลี้ยวขึ้นออฟฟิศแล้ว รอแป๊บ ถึงออฟฟิศพอดี มารองานอยู่นี่ล่ะ ได้บ่ได้ก็ว่ากันอีกเทื่อหนึ่ง ตรวจเช็คความพร้อมรถเจ้าของอีก จั่งค่อยสิเดินทางต่อ หาได้ไปแถวปักษ์ใต้ซั้นดอกหวา